ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับก็ผม Bright เหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิวนะครับประสบการณ์ในการใช้งานกับเจ้าตัว OnePlus 8 Pro นะครับที่ผมได้ใช้งานเจ้าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มาเกือบ 2 เดือนแล้วนะครับวันนี้จะมาเล่ากันว่าเจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้นะครับหลังจากที่ผมใช้งานมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงข้อดีข้อเสียความรู้สึกว่าซื้อมาแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่านะครับมันมีดีอะไรที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยติดใจเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มเล่าให้ฟังกันเลยนะครับว่าความรู้สึกกับเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้ครับเปิดมาด้วยราคา
34,990 บาท
33,400 ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงพอสมควรนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะมาบอกและเล่าอธิบายให้ทุกคนฟังเนี่ยก็คือสมาร์ทโฟนตัวนี้ครับเราต้องลบภาพจำเก่าๆออกไปนะครับเพราะว่า OnePlus เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะวางเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้มาเป็นตัว Super Flagship หรือว่า Premium Flagship มานานสักพักแล้วตั้งแต่สมัยตัว OnePlus 7 Pro นะครับซึ่งถามว่าราคาเท่านี้นะมันเหมาะสมกับสมาร์ทโฟนในระดับนี้หรือเปล่านะผมก็มองว่าราคาเท่านี้นะครับไม่ได้แปลกอะไรนะครับกับสมาร์ทโฟนที่เป็นพวก Premium Flagship หรือว่า Super Flagship นะครับเจ้าตัวนี้มันคือ Super Flagship นะครับยังไงมันก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับอาจจะดูแพงไปนิดนึงครับแต่ว่าประสบการณ์ในการใช้งานที่คุณจะได้จากสมาร์ทโฟนเจ้าตัวนี้เนี่ยต่อไปนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังกันทีละเรื่องเนี่ยรับรองว่าคุณฟังจบแล้วก็จะรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะมันก็คุ้มค่ากับราคาที่ให้มาพอสมควรนะครับหลังจากที่ผมได้ใช้งานมาประมาณ 2 เดือนเต็มเนี่ยมันรู้สึกอย่างนั้นนะครับสำหรับ OnePlus 8 Pro นะครับมาพร้อมกับขนาดหน้าจอที่ใหญ่มากๆนะครับเพิ่มขึ้นมาจากเดิมอีกครับเป็น 6.78 นิ้วนะครับแล้วตัวนี้เนี่ยความพิเศษคือมันมาพร้อมกับจอความละเอียด 2K นะครับแบบค่า refresh rate สูง 120 Hz นะครับก็คือเพิ่มค่า refresh rate นะครับจากเดิมใน OnePlus 7 Pro เนี่ยที่เป็น 90 Hz นะแต่ตัวนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกเป็น 120 Hz นะครับโหลื่นยิ่งกว่าลื่นเนี่ยครับถ้าเกิดว่าใครใช้เนี่ยก็น่าจะติดใจพอสมควรนะครับซึ่งมันเป็นคำนิยามที่หลายๆคนพูดนะว่าเมื่อคุณใช้หน้าจอที่ 90 Hz หรือ 120 Hz ขึ้นไปแล้วนะครับกลับมาใช้หน้าจอ 60 Hz จะรู้สึกแบบไม่ชินตาเลยรู้สึกได้เลยว่าแบบทำไมมันช้ากว่าเดิมมันไม่ลื่นเหมือนเดิมนะครับและถ้าถามว่าความต่างระหว่างหน้าจอ 90 Hz กับ 120 Hz ต่างกันเยอะไหมส่วนตัวเท่าที่ผมลองใช้งานมาเทียบกับ OnePlus 7 Pro นะครับบอกได้เลยว่าความต่างของมันเนี่ยคือรู้สึกได้รู้สึกว่าต่างนะครับแต่ถามว่ามากไหมไม่เลยคือต่างกันเล็กน้อยมากๆนะครับแต่ถามว่ามีมาดีไหมก็ดีนะครับดีกว่าไม่ได้มีมานะครับซึ่งมันก็เพิ่มประสบการณ์ความลื่นไหลขึ้นมาอีกสำหรับหน้าจอ 120 Hz นะครับแล้วถามว่าไอ้เจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้นะครับมันต่างจากสมาร์ทโฟน 120 Hz ในท้องตลาดตัวอื่นยังไงนะครับมันมีฟังก์ชันหนึ่งเพิ่มเข้ามานะเรียกว่า MEMC นะครับซึ่งฟังก์ชันตัวนี้นะครับเมื่อคุณเปิดใช้งานนะครับสมาร์ทโฟนเนี่ยจะทำการปรับแอปพลิเคชันต่างๆนะครับตัวอื่นเนี่ยที่มันมีภาพหรือวิดีโอหรือตัวแอปพลิเคชันนะครับที่มีพวกเฟรมแค่ 30 เฟรมหรือว่า 60 เฟรมนะครับที่มัน support อยู่แค่นั้นเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้จะเข้าไปทำการเพิ่ม frame rate ให้กับตัววิดีโอหรือภาพตรงนั้นนะครับทำให้มันนะครับลื่นไหลเหมาะสมกับการใช้งาน 120 เฮิร์ตซ์นะครับสามารถใช้งานตัว performance ของหน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์ได้เต็มที่นั่นเองนะครับต่อมาคือเรื่องของสีสันนะครับยังคงทำได้ดีสวยงามเหมือนเดิมนะครับหน้าจอตัวนี้ได้รับการรองรับนะครับมาตรฐานนะครับจากตัว DisplayMate เป็นเกรด A+ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถตอบได้แล้วว่ามันเป็นหน้าจอที่เกรดดีเลยทีเดียวนะครับคุณต้องการหน้าจอคุณภาพดีๆตัวนี้สามารถตอบโจทย์คุณได้แน่นอนนะครับในเรื่องของตัว Dynamic Range นะครับตัวนี้เนี่ยรองรับการแสดงผลภาพแบบ HDR10+ นะครับสามารถดูพวก Netflix แบบ HDR ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกคอนเทนต์ที่เป็นเกี่ยวกับของ Dolby ที่เป็น HDR10+ ได้เลยนะครับคือหน้าจอไม่ต้องพูดอะไรมาก frame rate ก็สูงนะครับ แถมหน้าจอ panel ก็ดีสีสันดีนะครับ รองรับให้ Dynamic Range อีกนี่คือแบบมันเต็มที่มากๆนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับราคาเท่านี้นะครับ บอกเลยว่าให้มาเกินตัวเกินราคามากๆนะครับสมกับเป็น Super Flagship นะครับ เรื่องของหน้าจอไปแล้วนะครับ ต่อมาเรื่องของกล้องหลังกันบ้างนะครับ เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจากสมาร์ทโฟนรุ่นก่อนหน้านี้พอสมควรนะเพราะว่าสมาร์ทโฟนนะครับของ OnePlus เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้กล้องโมดูลเดิมมาหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ได้มีการอัปเกรดการเปลี่ยนแปลงมาสักประมาณปี 2 ปีแล้วนะครับ กับเจ้า OnePlus 8 Pro นะครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยนแล้วก็อัปเกรดขึ้นมานะครับ กล้องหลังเนี่ยก็ได้เปลี่ยนมาใช้เซนเซอร์จาก Sony ตัวใหม่นะครับ IMX 689 นะครับ ซึ่งเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นเซนเซอร์ความละเอียด 48 ล้านเหมือนเดิม แต่ว่าคุณภาพเนี่ยขึ้นมาดีมากพอสมควรนะแล้วก็มีขนาดเซนเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเข้ามาช่วยทำให้เจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้ครบเครื่องมากขึ้นนะครับ ถ่ายในที่แสงน้อยก็ดี คุณภาพในการเก็บแสงก็ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เซนเซอร์ตัวนี้ก็มีกันสั่นมาให้ด้วยนะครับ ประสบการณ์หลังจากที่ผมได้ใช้เจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้ครับในการถ่ายภาพแล้วก็ในการถ่ายวิดีโอนะครับ กล้องหลังเนี่ยคือคุณภาพดีมากๆนะครับ เทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ คือแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ image quality ในเรื่องของการเก็บแสงในที่แสงน้อยนะครับ ถ่ายรูปเนี่ยผมถูกใจมากสวยงามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายย้อนแสงก็ยังทำได้ดีเช่นเดิมอีกนะครับ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ตัว OnePlus ได้ทำการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการอัปเกรดกล้องหลังมาแล้วนะครับ และในส่วนของกล้องตัว IMX 586 นะครับ เดิมที่ใช้อยู่เนี่ยก็ไม่ได้ถอดทิ้งไปไหนนะครับ เอามาใช้เป็นตัวกล้องเลนส์ Ultra Wide นะครับ คือรุ่นนี้นะครับให้กล้องเลนส์ Ultra Wide มาเป็นเซนเซอร์หลักของรุ่นก่อนหน้านี้นะครับทำให้กล้องเลนส์ Ultra Wide เนี่ยคุณภาพดีขึ้นมากพอสมควรนะครับ และยังไม่พอนะครับก็ตัวกล้องเลนส์ Ultra Wide ตัวนี้นะเซนเซอร์ความละเอียดขนาดนี้แล้วนะครับ มันถูกนำมาใช้เป็นตัวเลนส์ macro ด้วยนะครับทำให้การถ่ายภาพเลนส์ macro ของเจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้ทำได้ดีมากๆเลยนะครับผมแบบพอใจมากๆนะครับ สังเกตว่าในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยจะชอบให้กล้องเลนส์ macro แยกออกมานะครับเป็นกล้องความละเอียด 5 ล้านบ้าง 2 ล้านบ้าง ซึ่งในการใช้งานจริงเนี่ยมันไม่โอเคเท่าไหร่มันใช้งานจริงไม่ค่อยได้มันเก็บแสงได้ไม่ดี แต่พอมันเป็นเซนเซอร์ความละเอียด 48 ล้านขนาดนี้เซนเซอร์ใหญ่ขนาดนี้แล้วเอามาเป็นเลนส์ macro นะครับทำให้คุณสามารถถ่ายภาพเลนส์ macro คุณภาพดีๆได้เลยนะครับตรงนี้นะเขาจะมีมอเตอร์ครับในการขยับตัวกล้องเลนส์ ultra wide นะครับทำให้มันสามารถถ่ายภาพแบบ macro ได้นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้มีมาตั้งแต่ตัว OnePlus 7 Pro แล้วนะครับส่วนกล้อง tele นะครับก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งไปไหนเป็นกล้อง tele ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะครับซึ่งตรงนี้ก็ มีมาให้ได้ใช้งานกันนะไม่ได้ตัดทิ้งไปอย่างไรซึ่งผมก็มองว่ายังจำเป็นอยู่นะสำหรับกล้องเลนส์ tele เอาไว้ถ่ายภาพระยะไกลๆเวลาเราจะถ่ายพวกการ present งานต่างๆนะเอาไว้เก็บไว้ดูอันนี้ก็มีไว้ให้ใช้งานกันแต่ถามว่าคุณภาพดีมากไหมก็ถือว่าเฉยๆธรรมดาไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับและสิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นเซนเซอร์กล้องที่ยังไม่เคยมีในกล้องตัวไหนในโลกนี้มาก่อนก็คือตัวกล้อง Color Filter นะครับความละเอียด5ล้านพิกเซลนะครับจะเป็นกล้องที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปฏิวัติแล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่นะครับในวงการของสมาร์ทโฟนเลยนะครับในการเอาตัวกล้อง Color Filter มาใส่นะครับซึ่งกล้องตัวนี้นะครับจะเข้ามาช่วยในการเก็บสีเก็บแสงนะครับแล้วก็เอาไปทำการในการใช้งานตัวฟิลเตอร์นะครับตัวนี้เนี่ยจะมีโหมดฟิลเตอร์มานะครับซึ่งก็จะมีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพขาวดำซึ่งกล้องตัวนี้จะเข้ามาเก็บแสงนะครับทำให้พวกสีสันอะไรพวกนี้ตรงมากขึ้นแล้วก็เอาไปสามารถทำการตัดสีต่างๆที่เราไม่ต้องการนะครับทำให้เกิดฟิลเตอร์ใหม่ๆที่มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคือในการใช้ฟิลเตอร์มันไม่ได้ทำด้วยซอฟต์แวร์หลอกๆแล้วมันทำด้วยตัวฮาร์ดแวร์เองนะครับทำให้มันถ่ายภาพสนุกมากยิ่งขึ้นนะก็มีฟิลเตอร์มาให้ได้ใช้งานกันนะครับแต่มันก็มีฟิลเตอร์โหมดหนึ่งนะครับที่เป็นโหมด Photochrome นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นข่าวนะครับที่ได้ออกไปถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับก็สามารถกดลิงก์ดูคลิปได้นะครับซึ่งจริงๆมันเป็นโหมดที่ดีนะครับมันเป็นโหมดฟิลเตอร์นะครับที่เพิ่มเข้ามาทำให้เราถ่ายภาพในมุมมองสีสันที่แปลกตาไปมากพอสมควรแต่ว่ามันดันมีสิ่งแปลกๆนะครับทำให้สามารถถ่ายทะลุพวกวัตถุที่เป็นพลาสติกบางชนิดได้นะครับแต่เขาบอกเดี๋ยวเขาจะทำการอัปเดตปิดแล้วนะครับก็ใครอยากดูว่ามันเป็นยังไงไปดูลิงก์ที่ขึ้นไว้ให้ได้นะครับส่วนพวก laser focus แล้วก็ตัว auto focus อันนี้ทำได้แบบหนึบแม่นยำมากยิ่งขึ้นพอสมควรนะครับพอมาในส่วนวิดีโอบ้างนะวิดีโอเนี่ยก็ถ่ายได้ที่ความละเอียด 4K 60 เฟรมเหมือนเดิมแต่ว่าวิดีโอเนี่ยจากที่ได้ใช้งานมานะครับมันการสั่นนิ่งขึ้นมากพอสมควรนะครับกล้อง tele แล้วก็กล้องหลักเนี่ยจะมี OIS มาให้นะครับระบบการสั่นก็เหนือขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับต้องบอกตรงเลยครับว่า OnePlus ในรุ่นนี้เนี่ยถ่ายวิดีโอได้ดีขึ้นมากพอสมควรนะ performance นี่สุดยอดไปเลยนะครับและสิ่งที่สำคัญสำหรับงานวิดีโอนะครับคือคุณสามารถใช้สมาร์ทโฟนตัวนี้สำหรับงานวิดีโอได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยได้มีการอัปเกรดในเรื่องคุณภาพเสียงตัวไมค์แล้วนะครับจากเดิมนะครับทุกคนก็จะรู้ดีว่าไมค์ OnePlus มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่ารุ่นนี้ครับได้มีการอัปเกรดพัฒนาเทคโนโลยีตัวไมค์แล้วนะครับเขาใช้เทคโนโลยีของจากโนเกียนะครับชื่อว่า OZO Microphone ครับตัวนี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยในเรื่องของการเก็บเสียงให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับตัวมือถือรุ่นนี้ก็จะมีไมค์มาด้วยกัน3ตัวด้วยกันนะครับจะมีด้านบนด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงกล้องตรงนี้นะครับมีไมค์3ตัวนะครับเข้ามาช่วยในการทำงานในเรื่องของการเก็บเสียงให้ได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้เทคโนโลยี OZO นะครับจากโนเกียนะครับทำให้เสียงที่ได้จากเจ้า OnePlus 8 Pro ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นพอสมควรนะครับอย่างที่3นะครับที่ผมประทับใจแล้วก็พอใจกับสมาร์ทโฟนตัวนี้ก็คือในเรื่องของขุมพลังนะครับ performance นะครับซึ่งคนที่คาดหวังกับ OnePlus เนี่ยก็รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนเดิมนะครับตัวนี้ครับมาพร้อมกับชิปเซตนะครับ Snapdragon 865 นะครับเป็นชิปเซต flagship นะครับของทาง Snapdragon นะตอนนี้แล้วนะครับซึ่งเรื่องของความเร็วแรงเนี่ยหายห่วงได้เลยนะครับเร็วแรงเหมาะสมกับสมาร์ทโฟน flagship อย่างแน่นอนนะครับซึ่งตัวนี้เป็นปัจจัยนะครับที่ทำให้หลายๆคนถามว่าทำไมสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยมีราคาที่สูงขึ้นพอสมควรครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในปีนี้เนี่ยสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นนะครับที่ใช้ชิปเซต Snapdragon 865 นะครับราคาก็มีการบวกเพิ่มขึ้นมาทั้งหมดนะครับถามว่ามันแพงที่อะไรนะครับมันแพงที่ตัวชิปเซตนะเพราะว่าเจ้า Snapdragon 865 นะครับเวลาที่แบรนด์เขาซื้อเนี่ยเขาจะซื้อพ่วงกับตัวโมเด็ม 5G นั่นเองนะครับซึ่งไอชิปเซ็ตตัวนั้นมันแพงมากเขาไม่ขายแยกนะครับเขาไม่ตัดตัวชิปเซ็ต X50 ออกทำให้ cost ของสมาร์ทโฟนที่เป็น Snapdragon 865 เนี่ยมันแพงขึ้นพอสมควรนะครับแต่ถามว่าสิ่งที่ได้มามันคุ้มไหมคุ้มนะครับเพราะว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้นอกจากตัว performance ของตัว Snapdragon 865 เนี่ยจะดีขึ้นแล้วนะครับมันเร็วแรงกว่า Snapdragon 855 Plus อยู่แล้วพอสมควรนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับหลังจากที่ได้ใช้งานมาความเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือมันกินแบตเตอรี่น้อยลงนะครับแล้วความร้อนก็น้อยลงนะครับแล้วก็สมาร์ทโฟนตัวนี้ก็จะได้คุณสมบัติเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวชิปเซตตัว 5G นะครับตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่รองรับการใช้งาน 5G นะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับอาจจะอยากซื้อสมาร์ทโฟน 5G มาใช้งานแล้วผมต้องขอบอกก่อนว่าสำหรับเจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้ครับณตอนนี้นะครับยังไม่สามารถใช้งาน 5G ในไทยได้นะครับแต่ตัวเครื่องเนี่ยรองรับแล้วนะครับทาง OnePlus เนี่ยออกมาประกาศบอกเองเลยว่าสมาร์ทโฟนเจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้เนี่ยจะรองรับการใช้งาน 5G นะครับจะมีการอัปเดตให้ใช้งานได้จริงในไทยเนี่ยในช่วงของไตรมาสแรกของต้นปีหน้านะครับก็คือจะสามารถใช้งาน 5G ในไทยนะครับกับเจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้ได้ในปี 2022 นะครับในต้นปีหน้านั่นเองนะครับใครที่รีบซื้อสมาร์ทโฟน 5G ไปใช้ก็สำหรับเจ้า OnePlus 8 Pro ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่รองรับนะครับแต่ตัวเครื่องรองรับแล้วจะมีการอัปเกรดให้ใช้งานได้ในต้นปีหน้านั่นเองครับก็อีกหนึ่งอย่างนะครับผมขอบอกกันเลยว่าคนที่อยากแบบใช้ 5G จริงๆจังๆเนี่ยผมบอกกันเลยว่าตอนนี้มันเป็นช่วงทดลองระบบนะครับในการใช้งานจริงอะ performance มันไม่ได้โอเคเลยนะครับมันไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดนะครับจากที่ผมใช้งานทดสอบมานะครับ 5G เนี่ยคือพื้นที่ก็ 1 ยังไม่ครอบคลุมนะครับสามารถใช้ได้แค่ในกรุงเทพชั้นในเท่านั้นนะครับและเรื่องที่ 2 ก็คือ speed test ในการใช้งานจริงนะครับ speed เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 300 เมกนะครับดาวน์โหลดนะครับจนถึงประมาณ 500-600 เมกนะครับมันยังไม่ได้เต็มที่ของ 5G จริงๆ แล้วก็ค่าอัปโหลดเนี่ยอยู่แค่ประมาณหลัก 10 เท่านั้นเองนะครับคือเทคโนโลยีมันยังไม่ลงตัวมันเป็นช่วงในการทดลองระบบนะครับยังไม่สมบูรณ์รีบใช้ไปก็เท่านั้นนะครับซึ่งโดยรวมนะครับเรื่อง performance ตัวนี้ถามว่าใครที่ต้องการนำไปใช้งานทำการเล่นเกมกราฟิกหนักๆรองรับเหลือล้นเหลือเฟือแน่นอนคุณไม่ต้องคิดมากสมาร์ทโฟนพรีเมียม flagship ขนาดนี้แล้วเล่นเกมอะไรก็เอาอยู่นะครับแถมมาพร้อมกับหน้าจอ 120 Hz อีกโหโคตรลื่นไหลนะครับส่วนถ้าพูดถึงเรื่องอื่นๆบ้างนะครับเจ้าสมาร์ทโฟนตัวนี้ก็มีอะไรที่พัฒนาขึ้นมาที่ยังไม่ถูกใจพอสมควรนะครับรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นแรกของ OnePlus ที่มีมาตรฐานเรตติ้งในการกันน้ำนะครับซึ่งหลายคนเรียกร้องมานะครับรุ่นนี้จัดมาให้คุณแล้วนะครับรองรับการกันน้ำกันฝุ่นใน IP68 นะครับในส่วนของลำโพงตัวนี้ก็มีลำโพงบนล่างนะครับแบบ Dolby Atmos นะครับทำเสียงได้กระหึ่มเหมือนเดิมนะครับ Quality ดีเหมือนเดิมในส่วนของตัว Build Quality ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับฝาหลังกระจกแบบด้านแบบนี้ผมชอบมากๆนะครับมันลดรอยนิ้วมือแล้วก็สวยงามนะครับมาพร้อมกับสีนี้ที่ผมได้มานะครับสี Acacia Blue นะครับเป็นสีเขียวที่สวยมากๆนะครับมันเป็นเขียวฟ้าทะเลนะครับเหลื่อมๆเป็นน้ำเงินนะครับแล้วก็พวก frame body นะครับก็ เคลือบวัสดุเป็นผิวด้านทั้งหมดนะครับผมชอบมากๆนะครับกับสีนี้ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งที่สวยมันไม่แพ้กันนะครับสี Ultramarine Blue นะครับซึ่งสิ่งที่มันทำให้ทุกคนเนี่ยติดใจแล้วก็ใช้งานสมาร์ทโฟน OnePlus ก็คือในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ซึ่งเจ้าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการนะครับ Android 10 นะครับแล้วก็ครอบทับด้วย Oxygen OS เวอร์ชัน10 นะครับผมบอกได้เลยว่ามันเป็น OS ที่ดีที่สุดสำหรับ Android นะครับที่ผมชอบนะสำหรับผมอะคือตัว Oxygen OS เนี่ยมันเข้ามาช่วยในการ Optimize ประสิทธิภาพของ Android นะครับให้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนะครับผมต้องบอกเลยว่ามันเป็น Android นะครับที่ลื่นไหลแล้วก็เสถียรมากที่สุดนะครับของ Android แล้วนะครับไม่มีตัวไหนให้ได้แบบนี้แล้วนะครับในสมาร์ทโฟน Android นะครับถ้าคุณต้องการเรื่องของ performance ความลื่นไหล แล้วก็ความเสถียรในการใช้งานซอฟต์แวร์ของ Android เนี่ยผมยกให้ OnePlus เลยนะครับแล้วมันรีดประสิทธิภาพในเรื่องของฮาร์ดแวร์ได้ดีนะครับทำให้ในการเล่นเกมก็ลื่นไหลนะครับในการใช้งานหลักๆ ก็เหลือเฟือนะครับเดี๋ยวให้มาดูอุปกรณ์ในกล่องที่แถมมาให้กันบ้างนะครับสำหรับในกล่องนะครับอุปกรณ์ที่แถมมาให้เนี่ยก็จะมีสายชาร์จนะครับ USB Type C แบบนี้แถมมาให้ 1 เส้นนะครับเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับตัว Warp Charge 30T นะครับเหมือนเดิมนะครับก็แถมมาให้นะหน้าตาแบบนี้เอาไว้ทำการชาร์จไวนะครับส่วนในกล่องนี้ครับก็จะมีของแถมมาให้เยอะมากพอสมควรนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับที่แถมมาให้นะครับแล้วก็ตัวใบ Invite นะครับเหมือนเดิมตามสไตล์ OnePlus นะครับแล้วก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานนะครับ Quick Start Guide แล้วก็จะมีตัวรายละเอียดนะครับความปลอดภัยนะครับตัว Safety Information มาให้นะครับนี่อันนี้คือสิ่งที่เป็นกิมมิคนะครับก็คือในกล่องจะมีตัวสติกเกอร์ OnePlus นะครับแถมมาให้นะครับอย่างนี้เอาไว้ไปทำการติดโน้ตบุ๊กติดอะไรก็ได้นะครับสวยๆสำหรับ fanboy OnePlus นะครับนี่แล้วก็จะมีตัวเคสใสนะครับเขียนว่า Never Settle ของ OnePlus แถมมาให้แบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยในไทย OnePlus 8 ไม่มีแถมนะแต่ว่า OnePlus 8 Pro จะมีแถมให้นะครับสำหรับเคสตัวนี้ใส่แล้วแบบสวยมากนะครับมันเขียนว่า Never Settle แล้วคู่กับสีนี้นี่นะสวยบอกเลยว่าสวยมาก โดยรวมเลยสรุปง่ายๆสมาร์ทโฟนเจ้า OnePlus 8 Pro รุ่นนี้เนี่ยโดยรวมแล้วความคิดเห็นส่วนตัวสำหรับผมนะครับหลังจากที่ได้ใช้งานมานะครับค่อนข้างจะชื่นชอบมากๆเป็นสมาร์ทโฟนตัวหนึ่งที่ผมชอบในปีนี้นะครับรู้สึกดีในการใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ performance ในเรื่องของวัสดุการดีไซน์ในเรื่องของกล้องหลังนะครับคือให้มาครบทุกๆด้านเลยนะคุณสมบัติต่างๆฟีเจอร์ต่างๆที่ให้มานะครับแล้วก็ฮาร์ดแวร์ที่ให้มาขนาดนี้นะครับผมบอกเลยว่าสำหรับราคา 33,490 บาทเนี่ยประสิทธิภาพที่มันให้มานะครับสิ่งที่มันทำได้กับสมาร์ทโฟนตัวนี้มันคุ้มมันเกินราคานี้ไปแล้วนะครับทำให้ในมุมมองในแง่ของการใช้งานถามว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้แพงไหมผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับแต่ถ้าถามว่าตัวราคามันแพงไหมมันแพงครับเพราะว่าสมาร์ทโฟนตัวนี้อย่าลืมว่ามันเป็นคาบของ premium flagship หรือว่า super flagship ไปแล้วมันไม่ใช่สมาร์ทโฟน flagship ธรรมดานะครับถ้าเป็นสมาร์ทโฟน flagship เนี่ยก็ต้องมองลงไปเป็น OnePlus 8 นะครับโดยรวมนะครับประทับใจแล้วก็ชื่นชอบสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าราคาถูกได้กว่านี้ดีไหมก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ก็ออกมาราคาแบบนี้ แต่ว่าหลังจากใช้งานแล้วผมพบว่ามันก็พอใจนะคุ้มค่าโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวเจ้า OnePlus 8 Pro เครื่องนี้หลังจากที่ได้ใช้งานมา 2 เดือนเต็มนะครับมาเล่าประสบการณ์การใช้งานให้ฟังในแต่ละเรื่องที่มันเป็นจุดเด่นของสมาร์ทโฟนตัวนี้ที่สมาร์ทโฟนอื่นๆ หลายๆ ตัวไม่สามารถให้ได้นะครับก็แต่ละรุ่นก็จะมีจุดเด่นข้อดีข้อเสียกันไปนะครับผมมาพูดถึงข้อพิจารณาให้ทุกคนได้ฟังกันบ้างนะครับหลายๆคนก็แบบ พูดข้อดีไปหมดแล้วอ่ะแล้วข้อพิจารณาหรือข้อเสียมันคืออะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยสิ่งที่สมาร์ทโฟนตัวนี้ที่ผมรู้สึกขัดใจนิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับคือเรื่องของแบตเตอรี่อ่ะมันก็ดูให้มาเยอะแล้วนะครับ 4,510 มิลลิแอมป์นะครับแต่ในการใช้งานจริงเนี่ยขับหน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์ในการใช้งานจริงนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันแบตเตอรี่เนี่ยค่อนข้างที่จะปริ่มวันนะครับคือแบตเตอรี่เยอะขนาดนี้แต่ว่าในการใช้งานจริงเนี่ยผมใช้งานแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับตั้งแต่เช้านะครับจนถึงเย็นเนี่ยถ้าใช้งานทั่วไปนะครับมันก็ใช้งานได้เกือบวันนะครับแบตเตอรี่จะหมดอยู่ประมาณ6โมงหรือทุ่มหนึ่งนะครับจากการใช้งานตั้งแต่ช่วงเช้าในการใช้งานทั่วไปนะคือแค่เล่นโซเชียลหรือว่าทำการใช้งานทั่วไปปกติประจำวันของผมนะครับแต่ถ้าเล่นเกมเนี่ยแค่บ่ายก็หมดแล้วนะครับซึ่งในการใช้งานโดยรวมก็ไม่ค่อยพึงพอใจในเรื่องของแบตเตอรี่เท่าไหร่ครับผมมองว่าแบตเตอรี่ค่อนข้างจะหมดเร็วเกินไปนิดนึงนะครับแต่ก็ยังดีนะครับตัวนี้ก็ยังมีตัว Warp Charge 30T มาให้ใช้งานกันนะครับในสำหรับการชาร์จไวนะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยก็มีตัว Wireless Charge แบบ 30 วัตต์มาให้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใน OnePlus 8 Pro นะครับจากเดิมที่มันไม่มี Wireless Charge ตัวนี้ให้ Wireless Charge มาแล้วแต่ว่าเป็น Wireless Charge แบบ Warp Charge 30 นะครับซึ่งก็สามารถชาร์จแบบ Wireless Charge ได้ไวถึง 30 วัตต์นะครับคือเท่ากับว่าเสียบสายกับชาร์จ Wireless Charge เนี่ยสามารถชาร์จได้เร็วใกล้เคียงกันเลยนะครับอันนี้คือข้อดีนะครับแต่ข้อเสียก็คือการที่คุณจะใช้ Wireless Charge แบบ 30 วัตต์เนี่ยคุณต้องใช้กับแท่นชาร์จของ OnePlus เท่านั้นเลยนะครับถ้าคุณใช้กับแท่นชาร์จอื่นๆเนี่ยมันก็ชาร์จแบบชาร์จปกตินะครับตัวนี้คือรองรับตัวมาตรฐานการชาร์จแบบ QI นะครับของมาตรฐานแท่นชาร์จปกติทั่วไปได้ครับคือใช้แบบ 5 วัตต์ 10 วัตต์ 15 วัตต์อะไรแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณต้องการชาร์จไวด้วย Wireless Charge เนี่ยขอตัว Warp Charge Wireless 30 วัตต์นะคุณต้องซื้อตัวแท่นชาร์จของ OnePlus นะครับแต่ก็ยังดีที่ให้ Wireless Charge มาแล้วนะครับและอย่างหนึ่งครับอันนี้คือโดยส่วนตัวของผมนะผมรู้สึกว่าสมาร์ทโฟนเครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่ไปนะครับคือในการใช้งานเนี่ยเราก็อยากได้ Premium Flagship นะครับอยากได้สมาร์ทโฟนที่แบบให้สเปคหรือทุกอย่างมาสุดๆนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยอยากได้สมาร์ทโฟนเครื่องเล็กๆสักเครื่องที่ให้สเปคมาแบบนี้แต่เครื่องเล็กลงมานะคือย่อแค่ขนาดเครื่องขนาดเครื่องไม่ได้ใหญ่ตามนะครับแต่รุ่นนี้หน้าจอมันใหญ่ถึง 6.78 นิ้วถามว่าหน้าจอมันใหญ่แต่ว่ามาในขนาดเครื่องที่เท่าเดิมก็จริงแต่ขนาดเครื่องเท่านี้ผมก็มองว่ามันยังใหญ่อยู่ดีเวลาใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยคือแบบมันชนเอวเลยนะครับมันค่อนข้างที่จะเป็นสมาร์ทโฟนใหญ่ยักษ์พอสมควรนะครับแล้วก็มาพร้อมกับน้ำหนักอยู่พอสมควรนะครับตัวนี้มาพร้อมกับน้ำหนักถึง 199 กรัมนะครับตีว่า 200 กรัมนะเป็นสมาร์ทโฟนที่บอกเลยว่าหนักนะครับคือใช้งานไปเนี่ยถ้าคุณใช้งานมือเดียวนะครับแล้วเอานิ้วก้อยรองเนี่ยใช้งานไปแรกๆก็ยังเฉยๆนะยังรู้สึกโอเคนะครับแต่ถ้าใช้ไปสักพักปวดนิ้วก้อยแน่นอนนะครับยิ่งใส่เคสยิ่งหนักขึ้นนะครับถ้าใครไม่ชอบสมาร์ทโฟนเครื่องใหญ่ๆหนักๆอันนี้เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับก็อาจจะต้องมองลงไปเป็น OnePlus 8 นะครับแต่มันก็แบบไม่ได้ให้สเปคมาแบบเรื่องกล้องหลังแบบนี้หน้าจอ 2K แบบนี้นะครับ 120 Hz แบบนี้นะมันก็เลยเป็นข้อพิจารณานะครับผมอยากได้สมาร์ทโฟนที่เครื่องที่เล็กแต่ว่า performance ดีแบบนี้นะครับและถามว่าอย่างอื่นเนี่ยมีข้อพิจารณาอะไรไหมบอกแล้วว่าไม่มีครับผมไม่มีข้อจะติสมาร์ทโฟนรุ่นนี้จริงๆนะมันเป็นสมาร์ทโฟนที่คือมันเป็นสมาร์ทโฟน premium flagship ใน rate ราคาที่สูงก็จริงแต่ว่ามันเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคา จริงๆนะครับคือไม่รู้จะติอะไรแล้วด้วยของราคาแล้วก็ทำได้ขนาดนี้นะครับก็สำหรับการรีวิวเจ้า OnePlus 8 Pro เนี่ยผมก็ขอจบคลิปคร่าวๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครมีคำถามอะไรสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยสามารถเมนไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบนะครับก็สำหรับใครที่รับชมอยู่บน YouTube นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบนะครับแล้วก็สามารถกด Subscribe นะเพื่อทำการติดตามช่องผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมอีกทางหนึ่งนะครับและถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมาต่อจากนี้เนี่ยสามารถกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันได้นะครับและถ้าเกิดว่าใครที่รับชมอยู่บน Facebook นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วกด see first กันให้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับและถ้าตอนนี้ใครยังไม่รู้นะครับตอนนี้ผมเพิ่มช่องทางในการติดตามผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือ Facebook Fanpage ชื่อว่า Brighttotech นะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามกด see first กันได้นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์อื่นๆนอกจากคลิปวิดีโอเนี่ยลงเพจ Facebook เพจนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า OnePlus 8 Pro เนี่ยผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะเป็นสมาร์ทโฟนอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบในปีนี้เลยนะครับก็ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ